สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมปิ้ง เอ้ย แม่นบ่เว้าถูกบ่ ข้าวเหนียวปิ้ง ว่าผิดอีกแล้วจ้ะ เว้ายามใดผิดยามนั้นบ่เคยถูก ข้าวเหนียวปิ้งจ้า อันนี้น้ำกะทิเฮาจ้า เฮาต้มน้ำกะทิ ใส่เกลือหน่อยนึง น้ำตาลจ้า น้ำตาลลงไปเลยจ้า มักหวานมักบ่หวานใส่ไปโลดจ้า ผู้ใดมักหวานซิมเอาจ้ะ นี่ข้าวเหนียวเฮานึ่งแล้วละเฮาเตรียมไว้ ข้าวเหนียว เตรียมไว้เฮาสิมาใส่น้ำกะทิ มันบ่ค่ายเหลียวเห็นจ้ะ มันบ่มีที่ ได้ส่ำนี้จ้า ถ่ายเองจ้า ทำเองถ่ายเองคนเดียวจ้า มันเลยบ่มองบ่เห็นปานใด ได้ส่ำนี้แหละจ้า นี่จ้ะ ข้าวเหนียวที่เฮาเตรียมไว้กับน้ำตาล นี่กะทิเฮาใส่กับน้ำตาล ใส่กับเกลือ แล้วเฮาก็สิเอามาลงใส่ข้าว แช่ข้าวไว้ แช่ข้าวทิ้งไว้จนมันเซาเละพู้นล่ะจ้า จนมันดูดน้ำดูดหยังไปหมดแล้ว เฮาก่อนสิเอาไปห่อจ้า เฮาสิเฮ็ดไส้เผือกกับไส้มันจ้า อันนี้แม่นเฮานึ่งแล้ว เฮานึ่งเผือกกับเฮานึ่งมันละ เผือกนึ่งมันสุกแล้วจ้า เผือกนึ่งมันสุกละ นี่มาเฮ็ดน้ำกะทิไว้จ้ะ พอมันละลาย พอน้ำตาลละลายนี่ล่ะจ้า เคี่ยวพอน้ำตาลละลาย จ้า น้ำตาลเฮาละลายละ น้ำตาลเฮาละลายแล้ว เฮาก็สิเทลงไปจั่งซี้ เทลงไปเลยจ้า แช่ข้าว ข้าวเฮานึ่งไว้นี่ บี้มันลงไปจั่งซี้จ้า บี้ให้มันละลายใส่กัน ให้มันเข้ากัน เข้ากันแล้ว แล้วเฮาก็สิทิ้งมันไว้ซี้ล่ะจ้า ทิ้งมันไว้ ก็สิประมาณ 30 นาทีพู้นล่ะจ้า หรือ 30 นาทีขึ้น เฮาก่อนมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งจ้า ประมาณ 30 นาทีนี่แหละจ้า ทิ้งมันไว้แบบนี้แหละ มันแช่น้ำอยู่จั่งซี้แหละ นี่จ้า เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็จะดูดเข้าไปเองจ้า อีก 30 นาทีเฮาก่อนกลับมาเบิ่งกันจ้า จ้า ข้าวที่เฮาเอาไว้ได้ละ 30 นาทีละจ้า อันนี้แม่นไส้เฮา ไส้มันกับไส้เผือกจ้า ไส้มันกับไส้เผือกนี่เฮาเอามาบี้ๆ ให้มันละเอียด พอบี้ละเอียดละ ก็เอามาวางไว้ท่าห่อ ใบตองจ้า ใบตองนี่เฮาไปซื้อมาแบบแข็งจ้า แล้วเฮามาเฮ็ดเป็นกรวยแบบนี้ เฮาเอามาเช็ดทำความสะอาดเบิดแล้วจ้า แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นกรวย เฮาก็มาพันให้มันเป็นกรวยจ้า นี่ เช็ดความสะอาดแล้วเฮาก็พันเป็นกรวยแบบนี้เลย เอามือจับเข้าไปจั่งซี้ หมุนจั่งซี้มันก็สิเป็นกรวยแล้วจ้านี่ หมุนแล้วก็เป็นกรวย แล้วเฮาก็เอาไม้จิ้มฟันน่ะขัดมันไว้ กัดมันไว้จ้า เฮาไปซื้อแบบอันแข็งจ้า แบบแช่แข็งน่ะ เฮาไปซื้ออัน เฮาก็เอาข้าวลงจั่งซี้จ้า ข้าวลงไป ข้าวเฮาบ่ต้องลงเต็มเด้อจ้า ข้าวเฮาลงไปช้อนหนึ่ง เฮาสิเอาไส้มันนี่ เฮาก็เอามันเติมลงไป เอามันลงไปจ้า มันลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็เอาข้าวลงไปอีกหน่อยหนึ่งจ้า ข้าวลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ไปปิดหน้ามันไว้จ้า ก็สิเข้าไปอยู่ในจั่งซี้ ในกรวยแบบนี้ แล้วก็สิทำการห่อจ้า ปิดมันเข้าไป อาจสิเห็นบ่เนาะ ปิดมันเข้าไปจ้า ปิดทางหน้านี่ เฮายู้มันเข้าไป แล้วเฮาเอาสองข้างมา สองข้างเข้ามา แล้วเฮาก็ทางหน้ามันมาจั่งซี้จ้ะ ทางหน้ามันมา คันมันยาวตัดออกจ้ะ คันมันยาว มันยาวมันสิห่อยาก ตัดแล้วเฮาก็เข้าไปแบบนี้ เฮาสิให้มันอยู่ลักษณะนี้จ้ะนี่ เหลี่ยมจั่งซี้ สามเหลี่ยมจั่งซี้ แล้วเฮาก็สิเอาไปห่อจ้ะ เฮาเฮ็ดห่อใหญ่แหน่จ้า ใบตองเฮา เฮาเอาตามใบตองนะ ใบตองมันน่ะ มันแข็งแม่นบ่ล่ะ ใบตองแช่แข็งมา มันขาดจ้า ใบตองแช่แข็งมา มันสิแตกหลาย เฮาสิเอาตามที่เฮาอยากได้น้อยๆ บ่ได้จ้า เฮาต้องเอาตามที่ใบตองมันฉีกแล้วนะ คันมันเป็นใบตองนำบ้านนำอิหยังเฮา เฮาก็สิได้เลือกงามๆ เป็นห่อน้อยๆ ตะลอดแตะแลนะจ้า นี่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาก็สิเอานำไปย่างจ้านี่ ให้มันเป็นจั่งซี้ รูปกรวยจั่งซี้งาม วางไว้ ต่อไปนี่จ้ะ มันก็สิกรวยบ่ท่อกันดอกจ้า มันสิกรวยน้อยกรวยใหญ่ เพราะตามใบตอง ข้าวลงไปช้อนหนึ่งจ้า ยัดมันลงไป ตามด้วยไส้จ้า ไส้นี่มักหลายก็ใส่หลายได้เด้อจ้า ใส่น้อยใส่หลายได้บ่เป็นหยังจ้า ใส่หลายๆ ก็แซ่บหลาย ก็ส่ำว่ากินข้าวกับอันเผือกกับมันนี่แหละจ้า แต่ว่ามันหั้งสิหอมตอนเฮาเอาไปปิ้งอะนะ นี่ เฮาก็เอาลงไปหน่อยนึง ลงไปที่สองนี่บ่ต้องหลายคือช้อนแรกเด้อจ้า พอได้ปกหน้าขนมนี่แหละ หน้าไส้มันนี่แหละ เข้าไป ก็ปิดเข้ามาเหมือนเดิมจ้า ปิดเข้ามาเหมือนเดิม ยาวก็ตัดออกแน่ ปิดลงไปเลย ปกติใบตองสดที่ว่าเขาหั่นมาน่ะจ้ะ มันมีไปมื้อนี้บ่มี ไปมื้อนี้บ่มี ไปซื้อใบตองสดเป็นใบ เป็นอันแผ่นยาวๆ จั่งซี้น่ะจ้ะ ที่เขาบ่ตัดบ่หยังน่ะ เอามาคิดเงิน มาคิดเงิน เกือบ 10 โอโรจ้า แล่นเอาคืนไปเปลี่ยนบ่เอา ป๊าด ใบตองเงี่ยง 10 โอโร บ่มีเงินซื้อแล้ว แล่นเอาคืนไปเปลี่ยนเขาจ้ะ ก็เลยไปเอาใบตองแข็งมา ใบตองแข็งมันแค่ยูโรกว่าๆ จ้ะ เกือบ 2 โอโรจ้ะ ได้ออกมาแล้ว มันจะเป็นรูปแบบนี้ นี่ มันก็สิเป็นนำไปย่างหอมๆ จ้ะ ใบตองอันนี้เฮาก็เฮ็ดได้จ้ะ บ่เป็นหยัง ก็งามคือกัน เพียงแต่มันเปียกซื่อๆ จ้ะ ตอนเฮาซื้อมา เฮาเอามาละลายน้ำอะ ก็หอมคือกันล่ะจ้ะ เป็นหยังดอก ใส่หยังกะใบตองคือกัน หอมคือกัน ใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป ผู้ใดมีใบตองสดก็ฮ่งดีจ้ะ นำเมืองไทย นำอีหยังบ้านเฮาเนาะ ใส่ใบตองสดมันก็หอมจ้ะ สูตรนี้ก็ง่ายสบายสบายสำหรับฝรั่งฝั่งโขงจ้า ทำเข้าไปนี่ เฮาหากิน เฮ็ดกินเองจ้า แซ่บๆ จ้า มักใส่หน่อยใส่หลาย เฮาก็เฮ็ดเอา แต่ว่าส่วนมากคันเฮาเฮ็ดเอาใส่มันก็สิหลายเนาะ มันก็สิหลาย มันก็สิมีความแซ่บกันจ้า นี่ เฮาก็สิห่อไปแบบนี้ล่ะจ้ะ ไม้นี่เฮาใช้ไม้จิ้มฟันจ้า ที่เอามาขัดนี่ เฮาใช้ไม้จิ้มฟัน มันก็ง่ายดี ขัดมันไปเป็นอันเลยจ้ะ เห็นบ่ มันออกมาก็สิลักษณะนี้ ข้าวเหนียวปิ้งจ้ะ เขาฮ้องข้าวเหนียวปิ้ง ใส่เผือก ใส่มันจ้า เดี๋ยวไอ้ก่อนมารอดูตอนเฮาไปย่างเด้อจ้า ว่ามันจะแซ่บไหม เดี๋ยวเฮาห่อเสร็จก่อนเด้อจ้า จ้า เฮามาย่างใส่เตาแบบนี้ ย่างละ ย่างเฮาก็สิกลับมันไปเรื่อยๆ จ้า กลับมันไปเรื่อยๆ อย่าให้มันไหม้เด้อจ้า กลับ กลับคือข้าวต้มบ้านเฮาน่ะ ข้าวต้มบ้านเฮาก็เฮ็ดข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มแล้วก็เอามาย่างนี่แซ่บเด้ หอมเด้ ข้าวต้มย่างบ้านเฮาจ้า เวลามันไหม้แล้วอย่าใส่มือเด้อจ้า มันฮ้อน มันสิไหม้มือ ใส่ตัวนี้พลิกมันกลับมันจ้า พลิกก็คือกลับจ้า บ่แม่นพริกใส่ตำบักหุ่งเด้อจ้า พลิกนี่หมายถึงกลับอันนี้นี่ กลับขนมเฮานี่กลับมา พลิกมา ปิ้นมานั่นน่ะจ้า อันเดียวกัน จ้า รอดูตอนสุกจ้า จ้า เห็นบ่ เฮาย่างใกล้สิสุกละ ก็จะประมาณนี้จ้า ให้ใบตองใหม่ๆ เข้าในอันข้าวจักหน่อยมันจั่งแซ่บจ้า แล้วแต่ผู้มักเด้อ ลางคนเพิ่นก็สิย่างบ่โดน เพิ่นย้านข้าวแข็ง ผู้ลางคนก็มักแบบว่าให้อันข้าวน่ะ เป็นเหลืองๆ อันจักหน่อย ไหม้ข้าวจักหน่อย เป็นเหลืองๆ น่ะ มันก็สิแซ่บจ้า แต่ส่วนมากคนเฮ็ดนี่ก็สิบ่ไหม้ปานใดเนาะ พอหอมๆ ใบตองเพิ่นว่า อันนี้ก็สิมักไหม้จักหน่อยแน่จ้า เลยทิ้งไว้โดน ที่จริงก็ส่ำนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้า นี่จ้า สวยออกมา เห็นบ่ ข้าวก็จะเป็นเหลืองๆ ใหม่ๆ จักหน่อยแบบนี้ อันนี้เป็นไส้อันมันเด้อจ้า นี่ไส้มันเหลืองๆ นี่ ของเหลืองๆ นี่เป็นไส้มันจ้า นี่ มันก็สิไหม้แบบนี้แน่ มันก็สิแซ่บจ้า แต่ว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนเด้อ ออกอายฮวนๆ อยู่บ่ได้เด้อ ลวกปากแต่ป๊าด บ่แม่นธรรมดานะคะ นี่จ้า ได้แล้วจ้า ข้าวเหนียวปิ้งสวยๆ ของเราจ้า ฝากไว้กับข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย